ความเครียดค่ะมักเกิดขึ้นได้กับทุกคน ส่วนสาเหตุของความเครียดของแต่ละคนนะคะก็แตกต่างกันออกไป วิธีจัดการกับความเครียดนะคะจริงๆแล้วเราทำได้ด้วยตัวเองนะคะ แต่ถ้าหากความเครียดนั้นนะคะมันรุนแรงเกินกว่าที่เราจะรับมือไหวอย่างเช่นมันส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตต่อร่างกายหรือต่อการใช้ชีวิตประจำวันนะคะเราควรจะรับมือด้วยวิธีไหนแล้วเราควรจะไปพบนักจิตหรือเปล่า
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ
ความเครียดค่ะมักเกิดขึ้นได้กับทุกคน ส่วนสาเหตุของความเครียดของแต่ละคนนะคะก็แตกต่างกันออกไป วิธีจัดการกับความเครียดนะคะจริงๆแล้วเราทำได้ด้วยตัวเองนะคะ แต่ถ้าหากความเครียดนั้นนะคะมันรุนแรงเกินกว่าที่เราจะรับมือไหวอย่างเช่นมันส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตต่อร่างกายหรือต่อการใช้ชีวิตประจำวันนะคะเราควรจะรับมือด้วยวิธีไหนแล้วเราควรจะไปพบนักจิตหรือเปล่าวันนี้ค่ะอังคณาอยู่กับพี่อีฟค่ะนักจิตวิทยาคลินิกที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดค่ะว่าต้องเครียดระดับไหนถึงจะไปพบนักจิตหรือพบนักบำบัดแล้วการที่ไปพบนักจิตกับนักบำบัดเนี่ยสามารถช่วยเราได้จริงหรือเปล่าสวัสดีค่ะพี่อีฟ
สวัสดีค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องนักจิตก็เข้าทางพี่อีฟเลยแอบขายของได้เลยใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ อ๋อค่ะ
วันนี้ค่ะเราจะมาพูดก่อนเลยว่าความเครียดเกิดจากอะไรคะ
คือจริงๆความเครียดมันเกิดจากการที่เราเผชิญบางสิ่งบางอย่างแล้วเราจะยากลำบากที่จะจัดการมันอะไรอย่างเงี้ยมันเข้ามาแล้วบางทีเราจะจัดการมันไม่ได้ทันทีทันใดมันก็จะเกิดเป็นความเครียดอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันอยู่กับเรานานมันก็จะเพิ่มเลเวลของความเครียดขึ้นไปได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วระดับของความเครียดอะคะมีแบบไหนบ้าง
มันก็จะมีตั้งแต่เครียดน้อยเครียดกลางเครียดมากเนาะซึ่งในแต่ละระดับอะมันขึ้นอยู่กับระยะเวลากับเรื่องที่เราเผชิญด้วยว่า
อืม อืม
เราเจอเรื่องนี้แล้วมันอยู่กับเรานานไหมหรืออ้อมันเจอเรื่องนี้แหละ มันอยู่กับเรานานก็จริงแต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ของเราอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้ส่งผลให้เราแบบมีความเครียดที่มันสูงอะไรเงี้ยค่ะโดยส่วนมากแล้วความเครียดที่มันมีระดับมากๆมันก็จะมาในรูปแบบของการที่แบบมันเป็นเรื่องใหญ่ๆที่เราให้ความสำคัญแล้วเราจัดการมันไม่ได้สักที
อืม
มันอยู่กับเราในระยะเวลานานๆจังเลยอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้แบบเกิดเป็นความเครียดในระดับที่สูงขึ้นได้อะค่ะ
อืมแล้วความเครียดมีสัญญาณบอกไหมคะ
โหจริงๆเอาตั้งแต่เราเริ่มแบบ เริ่มคิดเรื่องนั้นบ่อยๆเออเราเออทำไมเอาเรื่องนี้กลับมาทบทวนอีกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบไปทำอะไรอยู่พอเริ่มว่างปุ๊บเรื่องนี้กลับเข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ยเออหรืออย่างที่สองเลยมันก็จะเริ่มไปกระทบในเรื่องของภาวะอารมณ์เราโอ้แบบหมุนวนกับความหงุดหงิดฉุนเฉียวจังเลยบางทีก็อาจจะแบบถ้าเครียดไม่ได้มากแต่ว่าเรื่องนั้นมันมากระทบแค่ได้ยินใครพูดเรื่องที่เกี่ยวกับอะไรแบบนั้นก็จะทำให้แบบ
อื ม อืม ค่ะ
ไม่อยากฟังอะไม่อยากคุยด้วยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือเจอสมมติว่าเครียดเรื่องบุคคลไปเจอใครที่มีแบบบุคลิกเหมือนจังเลยก็จะรู้สึกว่า
อืม อืม
เฮ้ยไม่อยากจะเจอกับคนนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า จริงๆมันอาจจะแยกลำบากระหว่างความเบื่อกับความเครียดไหมคะ
มันอาจจะ เขาเรียกว่ามันอาจจะเป็นพื้นฐานที่มันมาค่อยๆมาร่วมกันก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
ช่วงแรกเราอาจจะแบบไม่ได้จับได้ทีเดียวว่าเราเครียดมันอาจจะมาเกิดจากการที่แบบความรู้สึกเรามันรู้สึกเบื่อกับสิ่งนั้นจังเลยแล้วสักพักหนึ่งมันเบื่อนานๆแล้วมันไม่ได้ถูกจัดการมันก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปเป็นความเครียดได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืม อืมแล้วพอเครียดแล้วเราจะเผชิญกับมันยังไง
โห เอาตั้งแต่เรื่องของแบบมันเกิดอาการทางกายได้ก่อนเลยอะเออถ้าเกิดสมมุติว่าเราเครียดจนมันเกิดอาการทางกายเราจะเผชิญยังไงเราก็คงต้องกลับมาดูแลตัวเองแล้วในเรื่องของอาการทางกายที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยแต่หลายๆคนที่มันเกิดเป็นอาการทางกายบางคนไม่รู้ตัวว่ามันเกิดจากความเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม ค่ะ อืม ใช่ อืมแล้วต้องเครียดระดับไหนอะคะถึงจะไปพบนักจิต
จริงๆอยากจะบอกว่าไปตั้งแต่ยังไม่เครียดก็ได้ไม่จำเป็นต้องแบบรอให้ถึงกับว่ามีความเครียดเข้ามาก่อนอะไรเงี้ยจริงๆการไปเจอนักจิตวิทยาแค่เรารู้สึกว่าเรา ติดกับดักอยู่กับอะไรแล้วเราก้าวมันไปไม่ได้สักทีหรือเราเริ่มติดกับดักแล้วเราแบบเหมือนมองเห็นแค่ด้านเดียวอะแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมีใครอีกไหมที่สามารถทำให้เราเห็นอะไรหรือเห็นปัญหาตรงนี้ให้มันรอบด้านมากขึ้น
อืม
แค่นั้นเราก็เดินไปเจอนักจิตหรือว่าไปเจอนักบำบัดได้แล้วเพื่อทำให้เราแบบเห็นอะไรที่มันมีมุมมองที่มันแตกต่างขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม วิธีสังเกตตัวเองก็คืออย่างที่พี่อีฟบอกไปใช่ไหมคะว่าดูพฤติกรรมของตัวเอง
ใช่ค่ะหรืออาจจะเริ่มมาดูเรื่องของแบบภาวะอารมณ์ของตัวเราเองก็ได้บางทีมันเกิดขึ้นฉับพลันเกินจนทำให้เราแบบเหมือนรับรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองไม่ได้บางคนก็จะมาแบบหงุดหงิดบ่อยๆจังเลยอะไรอย่างเงี้ยพฤติกรรมเริ่มเปลี่ยนมีความแบบเสียงดังขึ้นก้าวร้าวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นสัญญาณบอกว่ามันเกิดอะไรกับภาวะความเครียดหรือภาวะอารมณ์ของเราที่มันไม่ปกติขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
จากคนที่อารมณ์ดีคุยกันร่าเริงอยู่ๆก็เงียบ เก็บตัวมากขึ้นหรือแบบเออก็ไม่ได้เก็บตัวแต่คุยกับคนอื่นน้อยลงเริ่มแบบอยู่กับโซเชียลดีกว่าอยู่กับตัวเองดีกว่าอะไรเงี้ยสิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณหนึ่งที่แบบเราต้องเอะออกกับตัวเองแล้วว่าเฮ้ยฉันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองถึงเริ่มมีพฤติกรรมแบบนี้แต่อย่างที่บอกว่าหลายคนจะไม่ค่อยรู้ตัวเองแต่อยากให้ฟังเสียงเพื่อนบ้างเช่นสมมติว่าเพื่อนเริ่มสะท้อนแล้วว่า
อืม
อังเป็นยังไงอะเกิดอะไรขึ้นทำไมพูดน้อยลงอะไรเงี้ย
อืม
อังก็จะแบบ ไม่นะฉันพูดเหมือนเดิมเออ
อืม
แต่ว่าอยากให้ฟังเสียงเพื่อนตรงนั้นด้วยแปลว่าเราคงเปลี่ยนไปแหละไม่งั้นเพื่อนคงไม่สะท้อนตรงนั้นออกมาให้เรารู้ตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม แล้วอย่างเวลาถ้าสมมุติเรารู้สึกว่ายังไม่ป่วยหรอกแล้วเราไปพบนักจิตเนี่ยเราจะไปพูดคุยยังไงกับเขาอะคะ
ค่ะ อ๋อจริงๆก็เดินเข้าไปเลยแล้วก็บอกว่าเราอาจจะเริ่มเล่าจากการที่แบบ อะไรทำให้เรามาถึงตรงนั้นคือเวลาเดินเข้าไปถึงอะ เป็นหน้าที่ของตัวนักจิตวิทยาหรือนักบำบัด เองที่เขาจะเป็นคนแบบทำงานตรงนั้นให้เข้าใจตัวเรามากขึ้นเนี่ยบางทีเราก็แค่รู้สึกว่า เอออยากลองไปเจอนักจิตจังเลยอยากไปเจอนักบำบัดจังเลยอาจจะตอนไปอาจจะไม่ได้มีเรื่องราวอะไรก็ได้แต่พอเดินก้าวขาเข้าไปในห้องบำบัดเท่านั้นแหละบางอย่างมันอาจจะผุดขึ้นมาตอนนั้นก็ได้หรือบางสิ่งที่เราพยายามแบบเก็บไว้กดมันไว้อะไรอย่างเงี้ยเออมันอาจจะผุดผุดผุดขึ้นมาตรงนั้นก็ได้อะไรเงี้ย
อืม อืม แล้วระหว่างไปพบที่คลินิกกับโรงพยาบาลรัฐแล้วก็โรงพยาบาลเอกชนนะคะแตกต่างกันตรงไหน
ค่ะ แตกต่างกันอย่างแรกเลยค่าใช้จ่าย <laughs> ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยเนาะหนึ่งเลยคือเรื่องของค่าใช้จ่ายสองเลยก็คือในเรื่องของเวลา
ค่ะ
บางทีถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลอาจจะแบบไม่ใช่ทันทีทันใดที่จะเดินเข้าไปปุ๊บได้เจอเลยอะไรเงี้ยบางทีก็ต้องมีการต่อคิวก่อนรอคิวก่อนเหมือนอาการทางกายหรืออย่างอื่นทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะมีโอกาสที่เราจะได้เจอเร็วกว่า
อืม อืม อืม
การที่มีเวลาแบบไม่ต้องรอคิวตรงนั้นอาจจะสั้นกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกอันนึงเลยก็คือในเรื่องของเขาเรียกอะไรอะ interval คือช่วงเวลาของการที่เจอกันในแต่ละ ในความห่างของการเจอกันในแต่ละครั้งอะโรงพยาบาลรัฐบาลหรือว่าคลินิกหรือว่าเอกชนน่ะก็จะแตกต่างกันเพราะด้วยความรัฐบาลน่ะมันก็จะแบบนานหน่อยกว่าจะได้เจอหนึ่งครั้งอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ อืม อืม งั้นก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละคนเนาะ
ใช่ค่ะสะดวกอย่างแรกเลยคือ
อืม
ค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยเออจริงๆไม่ว่าไปเจอที่ไหนก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าเอาเท่าที่เรารู้สึกว่าเราไหวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ่า อืม แล้วอย่างเมื่อกี้เรายกตัวอย่างว่าถ้าสมมติไม่ได้ป่วยแล้วไปพบแต่
ค่ะ
อีกกรณีคือถ้าป่วยแล้วไปพบล่ะคะ
ค่ะถ้าป่วยแล้วไปพบอันนี้หมายถึงยังไงเอ่ย
ก็คือกรณีเดียวกันก็คือเข้าไปพูดคุยกันเหมือนเดิม
อ๋อไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเหมือนกันเลย
อ่าไม่ต้องเตรียมตัวเลย
ใช่ค่ะก็เข้าไปแล้วก็เล่าถึงสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่หรืออะไรที่เรารู้สึกว่ามันยากลำบากต่อการจัดการตรงนั้นหรืออะไรที่มันเกิดขึ้นกับเราแล้วมันกระทบกับความรู้สึกเรามากๆจนทำให้เรารู้สึกว่า มันอยู่คนเดียวไม่ไหวแล้วต้องมีผู้เชี่ยวชาญหรือมีนักจิตวิทยาหรือมีนักบำบัดคอยช่วยดูตรงนั้นเพื่อให้ความชัดเจนของสิ่งที่เราเผชิญมันเด่นชัดขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืม แล้วอย่างนี้คงมีคนสงสัยแล้วค่ะว่าการไปพบนักจิตหรือนักบำบัดอะค่ะช่วยได้อย่างไร
อืม ก็กว่าเขาจะก้าวเข้าไปตรงนั้นได้ให้เราช่วยได้จะบอกก่อนว่าแบบหลายคนมองว่ามันเป็นเรื่องน่าอายมากเลยนะ
อื ม
คืออยากจะบอกว่าอยากให้มองก่อนว่าเราช่วยอะไรได้จัดการกับความรู้สึกตรงนี้ของตัวเองก่อนว่าจริงๆการไปเจอนักจิตไม่ใช่เรื่องน่าอายหรือไม่ใช่อะไรที่มันแปลกเลยเนาะถ้ามองถึงต่างประเทศอะคือเขาแบบโอ้โหเป็นเรื่องปกติมากๆในการที่จะแบบมันไม่ไหวแล้วหรือแม้กระทั่งมีเรื่องของความสัมพันธ์อย่างเงี้ย
อืม อืม
เช่นแบบเออมันไปกันไม่ได้เขาก็จะไปเจอนักจิตวิทยาหรือนักบำบัดหรือจิตแพทย์อะไรเงี้ยถามว่าเราช่วยอะไรได้ไหมจริงๆจะบอกว่าการที่เราไปคุยกับใครสักคนหนึ่งคงเป็นอะไรที่ช่วยได้อยู่แล้วแต่ในฐานะของนักจิตวิทยาหรือนักบำบัดอ่ะ
ค่ะ
เราจะให้ ทำการแบบทำจิตบำบัดกับคนไข้โดยผ่านการพูดคุยเนาะแต่ว่าในการพูดคุยตรงนั้นก็จะมีโครงสร้างของทฤษฎีต่างๆอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่านักบำบัดหรือนักจิตวิทยาคนไหนถนัดแบบไหนอะไรเงี้ยเนาะซึ่งมันมีเยอะมากแต่ว่าที่ฮิตๆในไทยหน่อยก็จะมีเรื่องของ
อืม
CBT อะไรเงี้ยมีอะไรอีกซาเทีย มี psychoanalytic อะไรเงี้ยในแต่ละศาสตร์อ่ะเขาก็จะมีจุดเด่นที่มันแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่า เราเข้าไปทำงานกับภายใต้จิตใจของตัวคนไข้อยู่แล้วมันเข้าไปในลักษณะของการปรับสมดุลสภาวะจิตใจ
ค่ะ
เรียกได้ว่าเหมือนเราคนไข้แบบเหมือนขุดหลุม ถมตัวเองไว้อะเออเรามีหน้าที่ในการขุดมันออกมาว่า
อืม
อะไรที่มันเป็นปมอยู่ข้างในลึกๆแล้วเขาไม่ยอมให้มันผุดออกมาสักทีจนมันทำให้เขาเกิดปัญหาในเรื่องของสุขภาพจิตปัญหาบุคลิกภาพปัญหาของภาวะอารมณ์ที่มันผิดปกติไปอะไรเงี้ยเราจะขุดมันขึ้นมาแล้วเราก็จะค่อยๆทำความเข้าใจกันใหม่แล้วก็แก้ปมตรงนั้นไปด้วยกันทำความเข้าใจสิ่งที่มันยากลำบากตรงนั้นไปด้วยกันแล้วก็พอปมมันเริ่มคลี่คลายคนไข้ก็จะรู้สึกว่า
อืม
มันโล่งขึ้น มันทำให้แบบเขาไปต่อกับตัวเองได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยเพราะในหลายๆครั้งอ่ะเรามักจะถมปัญหาไว้แล้วก็มองข้ามมันไปอ่ะเหมือนกับแบบ
อืม อืม
เออไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นแต่จริงๆนั่นจะเป็นสิ่งหนึ่งที่บอกว่าเราใช้กลไกของการแบบหลีกหนีมากเกินไปจนทำให้เราแบบไม่กล้าจะเผชิญกับอะไรเลยแต่เวลาที่เราอยู่กับนักจิตอ่ะไม่ได้แปลว่านักจิตจะเป็นคนทำงานอย่างเดียวอ่ะหลักๆแล้วคนไข้นั่นแหละจะต้องเป็นคน work กับตัวเอง
อืม
เรามีหน้าที่แค่เป็นเหมือนแบบเป็นคนแบบช่วยพยุงเป็นคนช่วยจูงมือล้มเราก็ค่อยๆคลานไปด้วยกันแล้วค่อยๆลุกขึ้นมาด้วยกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะ อืม เพราะว่าถ้าสมมตินักจิตถามอย่างนี้แล้วถ้าตัว
ค่ะ
เคสนั้นเขาไม่พูดอย่างนี้ก็อาจจะรักษาไม่ได้ถูกต้องไหมคะ
อืมแน่นอนว่ามันเป็นแบบนั้นเนาะแต่จริงๆแล้วมันมีมากกว่าการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าศาสตร์มันมีเยอะมากในแต่ละศาสตร์ของการบำบัดอะเขาก็จะมีเทคนิคของตัวเขาเองในการที่จะทำยังไงให้เขาไปต่อกับคนไข้ของเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ๋อ มีการจ่ายยาด้วยไหมคะ
ในมุมของนักจิตวิทยาเองจะไม่ได้ทำหน้าที่ในการจ่ายยาอะไรเงี้ยค่ะในเรื่องของการจ่ายยาและการวินิจฉัยจะเป็นหน้าที่ของจิตแพทย์
อืม
ในส่วนของตัวนักจิตวิทยาเองจะมีหน้าที่ในการทำการตรวจประเมินในเรื่องของ ระดับสติปัญญาสุขภาพจิตในเรื่องของพยาธิสภาพทางจิตหรือความผิดปกติทางจิตใจแล้วก็ในเรื่องของ pathology ที่เกี่ยวกับสมองอะไรเงี้ยความบกพร่องทางสมองอะไรเงี้ยเราสามารถตรวจตรงนั้นได้ แล้วก็ทำในเรื่องของการทำจิตบำบัดกับคนไข้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อย่างที่เราพูดไปว่าการที่เราจะไปพบนักจิตหรือนักบำบัดเนี่ยมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายแต่จะ
ค่ะ
มีอีกกรณีหนึ่งคือเขาไม่มีตังค์ค่ะคือเขาเครียดเขารู้ตัวเองเขาอยากรักษาแต่เขาไม่สามารถไปได้เพราะว่าเขาติดปัญหาเรื่องเงิน
อืมอืม ค่ะ อืมจริงๆในยุคปัจจุบันมีแอปพลิเคชันเยอะมากหรือแม้กระทั่งมีพื้นที่ในเฟซบุ๊กใน สื่อออนไลน์ต่างๆที่เราสามารถแบบเหมือนเข้าไปพูดคุยเข้าไปทำความรู้จักกับอะไรใหม่ๆในนั้นน่ะแล้วทำให้เราแบบเหมือนได้เห็นตัวเองมากขึ้นก็ได้โดยที่เราไม่ต้องไปเจอผู้เชี่ยวชาญแต่อย่างที่บอกว่า มันคงจะเฉพาะเจาะจงกว่าถ้าเราได้ไปเจอผู้เชี่ยวชาญไปเจอนักจิตหรือไปเจอจิตแพทย์มันจะทำให้เราเห็นสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม แล้วถ้าคนคนนั้นเขาไม่ได้ไปพบอะค่ะสมมติเขามีความเครียดมากๆเลยไม่ได้ไปพบนักจิตแล้วก็ไม่ได้บำบัดอย่างนี้จะส่งผลเสียไหมคะ
ค่ะ จริงๆ ถ้าเขาอยู่กับมันได้แล้วเขายังรู้สึกว่าเขา handle กับมันได้หรือว่าจัดการกับมันได้อยู่แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นปัญหามากนักกับตัวเขาเองเขายังรู้สึกว่าสิ่งที่เขากำลังเผชิญนะมันยังไปต่อได้มันยังไม่ได้มากระทบในเรื่องของแบบการใช้ชีวิตประจำวันหรือแม้กระทั่งแบบเออก็ไม่ได้มากระทบในเรื่องของความสัมพันธ์หรือไม่ได้มากระทบในเรื่องของอาการทางกายหรือสภาพจิตใจของเขาหลายๆคนก็ไม่เลือกที่จะเดินมาพบผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
เพราะเขาก็จะรู้สึกว่าเออก็ไม่เป็นไรฉันก็อยู่กับตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม แล้วแบบประเมินทดสอบความเครียดอะค่ะมันสามารถเชื่อถือได้ไหมเนื่องจากว่าตอนเนี้ยค่ะเรามีแบบทดสอบอยู่ที่แอปพลิเคชันของเราด้วยก็เลยอยากรู้ว่าพอสมมติเขาได้คะแนนไปแล้วเนี่ยเขาควรจะจัดการกับตัวเองอย่างไรดี
ค่ะ ก็ดูในเลเวลของคะแนนที่ตัวเราเองได้อะไรเงี้ยเชื่อว่าในแบบประเมินคงเป็นตัวหนึ่งที่บ่งบอกได้ว่าเรากำลังเผชิญกับอะไรอยู่แล้วมันอยู่ในระดับไหนที่ทำให้เราได้เห็นตัวเองมากขึ้นเนาะเหมือนเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราตระหนักว่า เอ้ยฉันกำลังแบบเครียดในระดับนี้เลยเหรออ๋อหรือฉันกำลังมีปัญหาในระดับนี้เลยเหรออะไรเงี้ยอาจจะเริ่มจากการทำความเข้าใจสิ่งที่แบบคะแนนมันออกมาก่อนว่าเอ้ยเราตอบข้อไหนที่คะแนนมันสูงนั่นแปลว่า
อืม
นั้นกำลังเป็นปัญหากับตัวเราเองหรือเปล่า
อืม
ลองทบทวนกับตัวเองก่อนก็ได้ก่อนที่เราจะเลือกวิธีการจัดการอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในแบบประเมินอะข้อคำถามมันจะเป็นตัวบ่งบอกอยู่แล้วว่าเรามีปัญหาในด้านไหนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม แล้วอย่างพี่อีฟอะค่ะเป็นนักจิตเองอย่างเงี้ย
ค่ะ
เวลามีความเครียดทำยังไงอะคะ
เวลาเครียดทำยังไงจริงๆนักจิตหลายๆคนก็เลือกคุยกับนักจิตกันเองนะอืมตัวพี่เองก็เป็นคนหนึ่งที่ถ้าเอาเป็นเลเวลก่อนถ้าเป็นระดับน้อยมากอย่างเงี้ยพี่ก็จะทำความเข้าใจกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นก่อนแล้วก็อยู่กับมันแล้วก็โอเคมันเกิดขึ้นแล้วเราอยากจะไปต่อกับมันยังไงบ้างอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันเริ่มสูงขึ้นหรืออยู่ในระดับที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไปไหนไม่ได้ทีแล้วมันทำให้เราเครียดมากๆก็จะเลือกคุยกับใครสักคนหนึ่ง
อืม อืม อืม
ไม่เป็นเพื่อนก็เป็นนักจิตด้วยกันเองอะไรเงี้ยเพื่อทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เราได้เห็นปัญหาที่มันหลากหลายมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าแต่เราจะบอกเพื่อนก่อนเราจะอยากได้แบบไหนเพราะว่าด้วยความเป็นนักจิตหลายๆครั้งเราลืมตัวเองเอาบทบาทตัวเองไปใช้กับเพื่อนด้วยอะไรเงี้ยเพื่อนพี่เป็นบ่อยมากอะไรเงี้ยก็คุยกับเพื่อนนะบางทีก็คุยกับเพื่อนแต่ถ้าสมมติว่า
อืม
ในความรู้สึกนั้นเรารู้สึกว่าเรายังจัดการกับมันได้อยู่พี่ก็จะหากิจกรรมทำหาอะไรที่มันแบบเออเข้าไป ทำให้เรารู้สึก enjoy ขึ้นทำให้เรารู้สึก happy ขึ้นมันก็จะไปต่อกับตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะจัดการแบบไหนสุดท้ายก็ต้องกลับมาดูที่ปัญหาว่า
อืม
เออมันเกิดอะไรขึ้นเราอยากทำยังไงกับมันไม่ว่าในเลเวลไหนก็ตามอะไรเงี้ยถ้าเป็นพี่นะอืมค่ะ
อืม อืม แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะตอนนี้มีความเครียดอยู่หรือเปล่าถ้าหากมีความเครียดอะค่ะอยากจะให้ลองไปประเมินตัวเองเบื้องต้นที่แบบทดสอบก็ได้นะคะหรืออยากจะแก้ไขด้วยตัวเองก็คือการที่เรานั้นอาจจะแก้ไขให้ตรงจุดของปัญหาของตัวเองเนาะว่ามันคืออะไรหรือการหาใครสักคนค่ะที่ทำให้เราเนี่ยได้ระบายแล้วก็พูดคุยรวมถึงแอปพลิเคชัน
ค่ะ
Alljit ของเราค่ะเราก็ยินดีรับฟังทุกคนเหมือนกันแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเครียดมากๆเลยฉันอยากได้รับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญก็แนะนำให้หานักจิตหรือว่านักบำบัดนะคะแล้วก็โทรไปนัดหมายกับเขาไม่ว่าจะเป็นคลินิกหรือโรงพยาบาลรัฐหรือรวมถึงโรงพยาบาลเอกชนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะอังกับพี่อีฟต้องไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ